แต่เมื่อสักครู่เรามี กรณีที่เกิดขึ้นนะครับผ่านในเรื่องรายงานเมื่อสักครู่แล้วนะครับเข้าใจว่าทางสรส.เข้าไปช่วยด้วย
ค่ะ เป็นเคสหนึ่งที่สามีเขาถูกยิงอะนะคะ
ครับ
แล้วก็ภรรยาก็มาดูแลสามีอยู่ตอนนี้แล้วก็
อือฮึ
ไม่แน่ใจว่าสามีเนี่ยจะพิการหรือทุพพลภาพหรือเปล่า
ครับ
ซึ่งเรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องที่พลิกชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งที่แต่เดิมอาจจะเคยเป็นเพียงแม่บ้านดูแลลูกดูแลบุตรเนี่ยนะคะแต่ถ้าสามีพิการเนี่ยเขาก็จะต้อง
อืม ครับ ครับ
ปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตในการที่ต้องมาดูแลครอบครัวทั้งสามีที่อาจจะดูแลตัวเองไม่ได้
ใช่อืม ครับ
แล้วก็บุตรที่ต้องเลี้ยงดู ซึ่งทางศูนย์ก็พยายามดูช่องทางนะคะในเรื่องค่ารักษาพยาบาลของสามีด้วยแล้วก็ในอนาคตด้วยค่าอุปการะของเด็กที่จะต้องเรียนต่อไปเนี่ยมันมีช่องทางตรงไหนที่จะช่วยเหลือครอบครัวนี้ได้บ้าง
จากเดิมเนี่ยฮะ ก่อนหน้าที่จะ มีเหตุการณ์ความไม่สงบเรื่องนี้ครุกรุ่นมาตลอดเดิมเป็นพ่อลูกกันก็คุยกันได้เริ่มเป็นสามีภรรยากันก็คุยกันได้ แต่พอพูดเปลี่ยนเรื่องมาเรื่องการเมืองปุ๊บโอ้โหกลายเป็นคนละสีกันแล้วเราจะมาหาหลักกันตรงนี้นะครับแต่ว่า ก็ต้องเอาประสบการณ์ของแต่ละคนก่อนนะเอาจากพี่อ้อยก่อนแล้วกันฮะ
เจอค่ะเจอขอใช้คำว่าลึกกว่าฟังด้วยหัวใจคือฟังด้วยจิต เวลาฟังเนี่ยพี่จะใช้จิตตามรู้ความรู้สึกของพ่อของแม่
อืม
ของภรรยาที่เล่าให้พี่ฟัง
อืม
แล้วก็ได้พบว่าไม่ว่าจะคิดยังไงทั้งสองครอบครัวทั้งสองแบบเนี่ยทั้งครอบครัวผู้ชุมนุมเนี่ย
อืม ครับ
พบว่าความทุกข์ที่สุดเนี่ยคือการพลัดพรากจากสิ่งที่รัก
ครับ
ค่ะ
ฮะ
เขาจะพูดซ้ำๆถึงคนที่จากไป
อืม
อย่างมีครอบครัวหนึ่งคุณแม่เป็นครูอยู่นครนายกที่เรียกว่าพี่การนะคะพี่การก็จะพูดถึงลูกชายที่เป็นทหารยศสิบตรี
ครับ อืม
บอกว่าพี่ได้พูดกับเขาชั่วโมงหนึ่งก่อนที่เขาจะตายนะเขาโทรมาหาพี่แล้วเขาก็บอกพี่ว่าแม่หนูร้อนสิบตรีคนนี้อายุ23ปียังเรียกตัวเองว่าหนู
อืม อืมโอ้ฮะ
แม่หนูร้อนมากเลย
ครับ
แล้วหนูมีปืนแต่ปืนหนูไม่มีลูกนะแม่หนูกลัว
อืม อืม
แม่ก็บอกว่าไม่ต้องกลัวลูกแม่เป็นพระของลูกให้ลูกนึกถึงแม่ไว้และอีกสักพักลูกก็โทรมาอีกแม่หนูโดนรุมหนูนึกถึงแม่นะแม่บอกว่าแม่เป็นพระของหนูไง
อืม โอ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือพี่ก็จะปล่อยให้พี่การพูดเพราะรู้ว่าพี่การอยากพูดพี่การคิดถึงลูก
้ อืม ครับ
แล้วก็ เดี๋ยวก็เล่าอีกแล้วว่าลูกชายบอกว่าเนี่ยถ้าเสร็จแล้วแม่พาหนูไปหาหมอนะ
อืม
พี่ก็ถามบอกอ้าวทำไมเขาต้องไปหาหมอคะพี่การเขาเป็นอะไร
อืม
พี่การบอกเขาเป็นสิว แล้วเขาติดพี่มากขนาดไปหาหมอเนี่ยเขาต้องให้พี่พาไป
อืม
แต่พอพี่การได้พูดได้ระบายความรู้สึกเนี่ยก็คิดว่าพี่การดีขึ้น
จริงๆจะเรียกว่าข้างๆคูไม่ได้แล้วฮะอันนี้เป็นประสบการณ์ตรงเรื่องหลายหลายรายที่มาดูมา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ลองจับในเรื่องของหัวใจสำคัญที่ ตัวพี่อ้อยเองได้เรียนรู้จากวิธีการที่ไปช่วยเหลือหลายๆสิบเคสที่ว่ามาหลายๆสิบรายที่ว่ามา
ค่ะ
อะไรครับเป็นหัวใจสำคัญของพี่ที่ใช้หลักการในการทำตรงนี้
คนที่พี่พบเนี่ยเป็นครอบครัวผู้สูญเสียชีวิตทั้งหมด
ฮะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่พบคือความทุกข์จากการพลัดพราก
อืม
มันเป็นความทุกข์มากกว่าเขาไม่มีสตังค์อีกเขาไม่มีสิทธิ์รักษาพยาบาลหรือเขาไม่ได้สิทธิ์จากราชการอีก
ครับ
มันเป็นความทุกข์อย่างแรกเลย
อืม
ซึ่งพี่ห่วงใยตรงนี้มากนะคะ
ครับ
มีรายหนึ่งโทรไปที่ดูทีวีอยู่ที่กรุงเทพมีงานใหญ่เลยที่พารากอน
อืม
เป็นงานอีเวนต์นะคะ
อืม
สำหรับเยียวยา
อืม
แล้วก็กำลังจะมีที่ไบเทคแล้วก็จะมีที่เมืองทอง
อืม
แล้วในงานเนี่ยโอ้คนบริจาคกัน30ล้านรวมแล้ว20ล้าน
ครับ ครับ ครับ
มีวันหนึ่งพี่โทรไปเลย
อืม
ทำอะไรอยู่
ครับ
เพราะว่าในทีวีแทบทุกช่องเลยมีเรื่องงานอีเวนต์เยียวยา
อืม
ผู้ประสบเพลิงไหม้ที่ศูนย์การค้า
อืม
เขาก็บอกว่าพี่ก็ยังทำใจไม่ได้
อืม
แล้วก็ถามบอกว่าแล้วพี่ดูทีวีอยู่หรือเปล่าเพราะเราเป็นห่วงว่าเขาจะดูทีวีอยู่
อืม อืม
ที่บ้านพี่ไม่มีทีวี
ในกรณีที่เราใช้สายโทรศัพท์นะฮะสรสนะฮะ
คงต้องฟังด้วยหัวใจจริงๆเพราะว่ามันต้องรับ ความรู้สึกจากสำเนียงและเสียงคนที่
อืม
เล่าเรื่องราวผ่านทางโทรศัพท์มา
ครับ อ่า
ก็ต้องใช้วิธีลักษณะรับฟังความรู้สึกของผู้ที่เล่าเรื่องราวแต่ว่าของหนูเนี่ยมันจะต้อง
อืม
รับฟังโดยจับข้อเท็จจริงด้วยเพราะฉะนั้นเราก็จะต้อง
อืม
หนึ่งคือเรื่องราวความรู้สึกเนี่ยเราก็รับรู้จากเสียงของผู้ที่เล่านั่นแหละในส่วนหนึ่ง
มีไหมฮะบางทีบางรายนี่น่าสนใจที่จะต้องบอกว่าจะต้องมาเจอกันตัวต่อตัวอย่างนี้ก็มีใช่ไหมฮะไม่แค่สายโทรศัพท์
อันนั้นถ้าเป็นข้อมูลข้อเท็จจริงที่เราคิดว่าการช่วยเหลือจะต้องมีหลักฐานเอกสารหลักฐานเยอะนะคะ
อืมก็ต้องเจอกันเลย
ก็ต้องเจอกัน
อ่า
แต่ว่ามันมีบางเคสที่อาจจะเป็นในทางจิตใจเนี่ยซึ่งเราอะไม่ถนัดในการที่จะช่วยเหลือ
อืม
อย่างเช่นเห็นเสื้อสีที่เป็นลายพรางไม่ได้ จะไม่สามารถทำอะไรได้
โอ้มีเหรอฮะ
ตัวเย็นอะไรเงี้ยค่ะ
อุ้ยนี่ประเด็นนี้ผมเป็นจิตแพทย์สนใจเลยยังไงฮะ
เรา คือเขาอยู่ในเหตุการณ์นะคะ เพราะฉะนั้นเขาเจอลักษณะนี้แล้วเขาจะตัวเย็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะฮะ
ได้ไงฮะ
หลังจากเหตุการณ์แล้วเนี่ยเขาจะเห็นเสื้อที่เป็นเสื้อที่เหมือนลายพรางทหารนะคะ
อ๋อ
ถ้าเห็นก็จะรู้สึกตัวเย็น
จะมีความรู้สึก ตัวเย็นขึ้นมา
ทำอะไรไม่ได้
อ๋อ
ซึ่งตัวนี้เราก็จะต้องพยายามหาเรื่อง
ครับเป็นปฏิกิริยาทางจิตใจขึ้นมาอืม
ที่มันจะมี ใช่ซึ่งมันจะมีศูนย์ใช่ไหมคะเรื่องจิตใจโดยเฉพาะ
ครับ ฮะ ฮะ
เราก็จะต้องแนะนำให้เขาโทรแล้วก็ไปที่ศูนย์นะคือการรับเรื่องเนี่ยหนึ่งคือรับฟังสองคือข้อมูลข้อเท็จจริงว่า
อืม
ลักษณะของกรณีที่เขาปรึกษาเนี่ย
อืม
มันควรจะไปช่องทางไหนอะค่ะเพื่อที่จะแนะนำช่องทางให้เขาถูกต้องมันจะนำไปสู่การแก้ไขปัญหาที่ตรงกับที่ปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ
ครับ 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 คุณรู้ฮะ หลักการ ฟังด้วยหัวใจเป็นยังไงฮะ
ค่ะ คือเบื้องต้นเลยเนี่ยอยากจะชวนคุยนิดนึงว่ารับฟังด้วยหัวใจเนี่ยไม่ได้หมายถึงว่าเราใช้ใจอย่างเดียว
อืม
คืออย่างที่พี่หนูเล่าเนี่ยตรงนี้การรับฟังเพื่อสืบค้นข้อเท็จจริงเนี่ยค่ะต้องใช้ความคิดเยอะด้วย
อืม
คือต้องใช้ความคิดวิเคราะห์ดูว่าสิ่งที่เขาพูดมาเป็นยังไงเราจะสืบค้นยังไงต่อด้วยใช่ไหมคะการที่พูดถึงการรับฟังด้วยหัวใจเนี่ยเหมือนจะเตือนว่าใช้ความคิดแล้วอย่าลืมใช้ใจด้วย คือถ้าเรามีเรื่องขุ่นเคืองอยู่ในใจเยอะ เรามีเรื่องอะไรที่เรา กำลังวุ่นวายอยู่กับตัวเองอาจจะเป็นความทุกข์ของเราอาจจะเป็นความยุ่งวุ่นวายภารกิจงานอะไรเนี่ยความสามารถในการที่เราจะรับเรื่องคนอื่นได้เนี่ยมันน้อยลงอะค่ะ
อืม ถ้างั้นผมโยงไปตรงนี้ได้ไหมให้เห็นตัวอย่างที่ผมเกริ่นนำเมื่อสักครู่
อืม
เป็นพ่อเป็นลูกกันอยู่ดีๆพอพูดเรื่องการเมืองปุ๊บกลายเป็นศัตรูกันทันทีเป็นสามีภรรยากันปุ๊บพอพูดเรื่องนี้แยกเตียงกันเลย
อ่า ค่ะค่ะ
เอออย่างเงี้ย
อ่ะ สมมุติว่า
ใช่ยังไง หลักการยังไง
ถ้าคุณพ่อเนี่ยเห็นด้วยกับเสื้อแดงคุณแม่เห็นด้วยกับเสื้อเหลือง
อืม ครับ
ทำยังไงก็ถึงจะคุยกันได้ใช่ไหมคะเบื้องต้นเนี่ยถ้าคุณพ่อจะไปคุยกับคุณแม่เนี่ย
ฮะ
ถ้าคุณพ่อกำลังแบบโอ้ยอินกับเรื่องเสื้อแดงมากเลยอยากเอาเรื่องนี้ไปคุยด้วยเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยมันอาจจะยาก
อืม อืม
เบื้องต้นเนี่ยอาจจะเป็นว่าคุณพ่ออาจจะต้องลองวางตรงพักตรงนั้นไว้ก่อนไม่ได้หมายถึงให้ทิ้งอุดมการณ์ของตัวเองนะคะ
ครับ
พักมันไว้ก่อนแป๊บหนึ่ง
ฮะ
แล้วก็ลองทำตัวว่างๆ เหมือนที่เขาพูดกันว่าเป็นแก้วเปล่าเนี่ยค่ะลองเทของเดิมออกไปก่อน แล้วก็ลองดูว่าคุณแม่เนี่ยเขามีอะไรจะพูดแต่กับคนใกล้ชิดเนี่ยนะคะยิ่งยาก
อืม
กับคนห่างเนี่ยอย่างเราไม่รู้จักกันอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอพูดอะไรมาเนี่ยอูก็ฟังไปเรื่อยๆแต่ถ้าเป็นคนใกล้ชิดเนี่ยนะอ้าปากมาฉันรู้แล้วว่าเธอจะพูดอะไร
ครับ ใช่ อ่า อืม
มันมีภาพเดิมอยู่มันมีประสบการณ์เดิมที่เราว่าคิดว่าเรารู้แล้วอ่ะ
นั่นล่ะสิ
มันเป็นอุปสรรคที่ทำให้เราไม่สามารถรับรู้สิ่งที่เขาเป็นในปัจจุบันได้อะค่ะ
อ่าฮะ บางทีนะความรู้สึกว่าเธอเป็นเมียฉันฉันเนี่ยเป็นผู้นำครอบครัวต้องคิดตามฉันสิ
อันนั้นก็อีกแบบนึงอันนั้นก็เป็นอุปสรรคอีกแบบนึง
มีไหมฮะมีความรู้สึกขึ้นมาทันทีพอผู้หญิงจะอ้าปาก
ใช่
เงียบซะนะ
คือมันมีทั้งประสบการณ์เดิมมันมีทั้งความคาดหวังต่อกันความคาดหวังว่าเรามีบทบาทต่อกันความคาดหวังว่า
<laughs> เออ นะฮะ อืม
เขาจะต้องเข้าใจเราทั้งหมดทุกสิ่งทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะทั้งความคาดหวังต่อกันเนี่ยมันเป็นอุปสรรคมาก
อืม ครับ
ดังนั้นที่อาจจะช่วยได้แต่มันจะยากมากนะคะ
คือ
ก็วางมันไว้ก่อนหรือรู้เท่าทันตัวเองว่าเรามีอุปสรรคเหล่านี้กับคนใกล้ชิดเรามีร่องอะไรที่เรามักจะตกหลุมกันได้ง่ายๆเขาท่าทางแบบนี้คำพูดแบบนี้ที่เรามักจะ
อืม ครับ อืม อืม
จี๊ดได้ง่ายๆอะค่ะถ้าเราสังเกตตัวเองเราจะรู้ว่าเรามีจุดตรงไหนที่มันจะไวและเป็นอุปสรรคก็
อืม อืม อืม
อาจจะสังเกตตัวเองแล้วพอเรารู้เท่าทันมันเนี่ยมันก็จะอ่อนลงแต่ก็อยากให้ใจกว้างกับตัวเองด้วยว่าการที่
อืม
คนใกล้ชิดเราฟังได้ยากเนี่ยไม่ใช่เรื่องแปลกเลยเพราะว่ามันยากจริง
อือฮึ เอาหลักการของคุณโอก่อนฮะ ไปคุยกับหลายๆคน
ค่ะ
อารมณ์ต่างๆเกิดขึ้นแล้วจัดการหรือหลักยังไงที่เราต้องใช้
ในแง่ของการ ที่ไปฟังอะนะคะที่ใช้เนี่ยคือยึดหลักเลยว่าทุกคนมนุษย์ทุกคนมีความต้องการพื้นฐานเหมือนกัน
อืม
ในความเป็นมนุษย์ของเราเนี่ยค่ะ
ครับ
ไม่ว่าจะสีไหนไม่ว่าจะเป็นคน อยู่ภาคไหนชาติไหนทำอะไรมีอาชีพอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ความต้องการพื้นฐานของชีวิตนะคะเรามีเหมือนกัน
ครับ อืม
นะคะ
ก็คือเขาก็คนเหมือนกันเขาก็เป็นแบบเรามีความต้องการเหมือนกัน
ค่ะต้องการความรัก
อืม
ต้องการความปลอดภัยในชีวิตต้องการความมั่นคงในชีวิต
อืม
นะคะมันจะมีหลักการพื้นฐานนะคะ
ก็ทำให้เราเปิดกว้าง